เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับที่การอยู่บ้านเฉยๆนั้นมีประโยชน์นะฮะมันเป็นแอพพลิเคชันที่จะให้คุณสามารถผ่อนสินค้าได้ในขณะที่คุณไม่มีบัตรเครดิตนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แมนเที่ยวไงนะครับ แต่ในครั้งนี้ไม่ได้มาในรูปแบบของเที่ยวนะครับผมอย่างที่ทุกคนรู้กันดีครับ จริงๆผมหายไปค่อนข้างนานพอสมควร เพราะตอนนี้เราต้องกักตัวอยู่ที่บ้านครับ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับที่การอยู่บ้านเฉยๆนั้นมีประโยชน์นะฮะช่วงนี้นะครับ หรือจริงๆแล้วก็ต่อๆไปเนี่ยผมอาจจะเอา gadget ต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกแอพพลิเคชันน่าสนใจนะฮะเข้ามารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันดีกว่า อย่างวันนี้ครับตามที่ work from home หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเราออกไป shopping ไม่ได้ ผมก็เลยอยากจะเอา 3 แอพพลิเคชันครับที่น่าสนใจเกี่ยวกับการ shopping นะฮะมาช่วยให้คุณเนี่ยไม่ว่าจะประหยัดมากขึ้น จะมีประโยชน์มากขึ้น โดย 3 แอปวันนี้ครับ 3 แอปนี้ครับ 1. Thisshop 2. แอปที่ทุกคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วกับShopback ครับ และ 3 คือ RadarsPoint ครับ เริ่มจาก Shopback ก่อนเลยแล้วกัน อย่างเจ้า Shopback เนี่ยที่ทุกคนรู้จักกันเนี่ยครับ โอ้โห ถ้าทุกคนเห็นนะวิ่งเลยนะครับผม อย่างผมเนี่ยใช้ Shopback บ่อยมาก เราต้องใช้การเดินทางถูกไหมในการจองตั๋วที่พัก การจองตั๋วอะไรพวกนี้ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าก็ถอนไปแล้วเหมือนกัน เพราะว่าถ้าสมมติว่า <laughs> ช่วงนี้เนี่ยอะไรที่เป็นเงินนะครับ ก็ขออนุญาตเอาออกไปใช้ก่อนนะครับ อย่างเห็นที่ผมเห็นเยอะมากเลยเห็นไหมผมใช้จริงๆนะ Shopee JD Central Shopback เนี่ย Agoda เพียบเลย ผมบอกเลยครับว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ วิธีการใช้ง่ายๆเลยครับ อย่างเช่นอ่ะถ้าสมมติเราอยากจะจองที่พัก ซื้อประกันแล้วกัน เราก็เข้าไปที่MSIG ลองดูครับ เห็นไหม MSIG เนี่ยสำหรับคนครั้งแรกนะครับได้ 20%เราก็กรอกข้อมูลตรงนี้ได้เลยครับกรอกข้อมูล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 ไปคำนวณวิธีการซื้อเสร็จนะครับแอปตัวนี้ก็จะเด้งกลับมาหน้าเดิมนะครับผมก็รอเงินคืนเข้าสู่กระเป๋านั่นเองครับ เป็นไงง่ายนิดเดียวไม่คุ้มหรอจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของประกันอย่างเดียวนะครับ เรื่องของแบบพวก Lazada อะไรเงี้ยที่เราซื้อของกันอะเราได้เงินคืน 1% อย่างน้อยมันก็เป็นส่วนลด 1% ถูกปะเฮ้ย 1% เนี่ยก็มีค่านะครับ อย่าดูถูกเงิน 1 บาท เงิน 1 บาท 10 ครั้งก็ 10 บาท 100 ครั้งก็100 บาท ล้านครั้งก็ล้านบาทนะครับคุณดูแอปอันต่อไปกันเลยดีกว่า Thisshop นะฮะ Thisshop เนี่ยคืออย่างที่ผมบอกไปว่า Thisshop เนี่ยมันเป็นแอพพลิเคชันที่จะให้คุณสามารถผ่อนสินค้าได้ในขณะที่คุณไม่มีบัตรเครดิตนะครับ จริงๆแล้วแอปนี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่อยากจะค่อยๆชำระค่าสินค้า แต่เรายังไม่มีบัตรเครดิต จริงๆแล้วเราอาจจะมีเงินจำนวนจำนวนหนึ่งแหละ แต่มันอาจจะยังไม่เท่ากับสินค้าที่เราต้องการ เราขอเอาเงินจำนวนวางดาวไว้ก่อน แล้วค่อยเอาเงินที่เหลือค่อยๆผ่อนให้กับ application ดีกว่า แต่ application นี้นะครับจะต้องได้รับการตรวจสอบแล้วก็ยืนยันตัวเองก่อนนะฮะเรามาดูหน้าตาของ application ตัวนี้กันเลยดีกว่า นี่ครับ Thisshop พอเข้ามาตัวนี้ก็จะมีโปรโมชั่น Payday อะไรของเขาไปนะฮะ เราเข้ามาปุ๊บครับ สิ่งหนึ่งครับที่เราสามารถดูได้ก็คือมันจะมีสินค้ามากมายและเขายืนยันนะครับว่าสินค้าของเขาเป็นของแท้แน่นอน จริงๆแล้วเนี่ยผมก็แอบไปนั่งหาอ่านมาเหมือนกันเนาะแล้วก็หลายคนก็ได้รับการซื้อไปแล้วบ้าง แล้วก็บอกว่าเอ้ยเป็นของแท้จริงๆมันไม่ได้ถูกหลอกนะครับคุณมาดูกันว่าถ้าสมมติว่าเราเข้าไปแล้วแล้วหน้าตาของการ shopping ของมันเป็นยังไงนะครับ สมมุติผมอยากได้ iPad แล้วกันiPad ตัวนี้เป็น iPad 10.2 นิ้วคือ Gen 7 นั่นเองครับ ใช่ไหมใช่สิ ใช่ 1,143.95 12 เดือน ในขณะที่เราดาวของ 25% นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วการดาวสินค้าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยเนาะว่าเขาเป็นคนทำงานอะไรอยู่ เราอาจบางคนนักศึกษาอยู่ บางคนก็บอกว่าจะได้วงเงินเท่านี้ ได้วงเงินเท่านี้ มันขึ้นอยู่แล้วแต่แต่ละวงเงินในการ สมัครของเรานะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอย่างนี้ถ้าสมมติว่าผมมีเงินอยู่แค่ คือตอนนี้เราอยากซื้อสินค้าตัวนี้ แต่เราไม่มีบัตรเครดิต แต่เราตอนนี้เรามีเงินติดตัวอยู่แค่ 6,850 บาทมีเงินอยู่ 7,000 บาท แต่เราอยากได้มาใช้ก่อน เราก็จะสามารถนะครับจ่ายเงินไปก่อน ตัวนี้ครับ อย่างหน้านี้จะบอกเลยว่า จ่ายเดือนละ 1,333 บาท 6 เดือน ถ้าเราจ่าย 50% ก่อนนะครับ เราเลือกได้ว่าหรือเราจ่าย 10 เดือนก็ได้ เดือนละ 792 บาท เฮ้ย เท่เฮ้ยอันนี้เอาจริงมันดีจริงแต่ผมไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนเป็นหนี้นะครับ แต่เหมือนกับว่าบางคนที่อยากจะจำเป็นต้องใช้จริงๆตอนนี้ แต่เรามีเงินเท่านี้เนี่ย แอปนี้อาจจะเป็นทางออกให้คุณได้อีกช่องทางหนึ่งหรือเปล่านะฮะ ลองคิดดู แต่จริงๆแล้ววิธีการใช้นะครับเนี่ยมันต้องอยู่ที่เครดิตของเรา เครดิตของเราก็คือเราสามารถเข้ามาที่หน้าเครดิตครับ แล้วก็ apply ก็คือสมัครสมาชิกได้นั่นเองครับ ก็ยังไงก็ต้องใส่บัตรประชาชนไป ลงไปนะครับ ก็ต้องลองทำดูเนาะ ใครใช้ได้ไม่ได้ยังไงเนี่ยลองบอก กันมาด้วยนะครับ มาถึงแอปที่ 3 ครับ แอปตัวนี้เนี่ยชื่อว่า RadarsPoint นะครับผม เป็นแอพพลิเคชั่นที่น่าสนใจมากในอีกอันหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นแอปที่เขาจะปกติแล้ว Shopback เขาจะได้ให้เงินคืนเราถูกไหม แต่ตัวนี้ก็ได้เงินคืนเหมือนกัน แต่เงินคืนพวกนี้เขาจะเอาไปลงทุนในหุ้นครับ เฮ้ย วันหนึ่งนะครับ เรามีความฝันว่าเราอยากจะมีหุ้นอยู่ใน Apple หรือมีหุ้นอยู่ใน Tesla เราก็สามารถมีได้ผ่านแอปนี้นั่นเองครับผม นี่ครับ หน้า application ครับ ทุกๆสินค้าและบริการนะครับ ต้องคิดก่อนว่ามันจะมีค่าเป็น marketing cost นะครับผม ที่จะทำให้คนเห็นมากขึ้น คนอยากสนใจอยากซื้อมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผม เขาจะเอา cost พวกนั้นแหละครับ เอามาให้กับทุกคน เอาเหมือนปกติเขาไม่ต้องใช้ใช่ไหม แต่เอามาลงทุนกับแอปนี้แทน เพื่อที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้เงินส่วนนั้นไปนะครับ ได้เงินคืนส่วนนั้นไปนะตกอาจจะเป็นชิ้นละแบบ 1% 2% 10% อะไรก็ว่าไป ทีนี้ วิธีการใช้งานของมันนะครับนั่นก็คือเนี่ยสมมติผมสมัครสมาชิกแล้วเข้าสมัครสมาชิกเรียบร้อยแอป Lazada แล้วกันผมอยากใช้แอป Lazada เข้า Lazada ซื้ออะไรดีซื้ออะไรดีผมอยากได้แปรงสีฟัน Xiaomi เอา มันคือเสียวเพ่งตัวนี้นะครับ270 บาทใช้ไฟฟ้าที่100 270 บาทขำๆแล้วกัน มี voucher ด้วยเก็บไปก่อน ทุกคนเวลาซื้อของ Lazada เนี่ยอะไรมี voucher เนี่ยลองดูดีๆนะครับบางทีเราอาจจะซื้อเลยลองดูสีขาวแล้วกันครับ299 บาท Place order เนาะ มีไหมไม่มีอีก งั้นผมใช้นี้แล้วกันเฮ้ย Lazada Wallet ได้ลดอีก3 บาทเห็นไหม เราเป็นคนใช้เงินเป็นนะครับมี300ต้องใช้ให้หมด300เพราะว่าถ้าใช้ไม่หมด300เนี่ยถือว่าใช้เงินไม่เป็นนะ ยินดีด้วยค่ะคุณทำภารกิจ Buy Beauty Product สำเร็จแล้ว Lazada มีคอยให้อีกนะครับคอย Lazada เนี่ยก็เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าครั้งต่อไปได้อีกเหมือนกัน Radar Point ครับ จะซื้อทำไมในเมื่อซื้อไปทุกคนไม่ให้ดูตอนนี้เอาเป็นว่านะครับคือเดี๋ยวแอปตัวนี้มันจะขึ้นเดี๋ยว point ที่ผมซื้อมันจะขึ้นมาภายใน24 ชั่วโมงแล้ว point พวกนั้นเอาไปทำอะไรได้บ้างอย่างที่ผมบอกไปคือเอาไปทั้งลงทุนเอาไปทั้งนู่นนี่นั่นนะครับอย่างเช่น point แลกเงิน ช็อปเลย point ไม่มีนะครับแลกเงินไม่ได้ point แลกสินค้า point ก็สามารถเอาไปแลกสินค้าได้นะครับในตัวของ แอพพลิเคชั่นตัวนี้อย่างเช่นหูฟังไร้สาย Xiaomi 770 point นะฮะเครื่องฟอกอากาศ Xiaomi นะครับ 2H เนี่ยใช้ 4,000 point เฮ้ย มันเอา point ไปซื้อของต่อได้มันก็ดีอยู่นะทุกคน เนี่ยครับก็คือเป็นแอป Radar Point ที่ผมบอกก็คือสามารถเอา point เนี่ยเอาไปต่อยอดต่อให้เป็นเขาเรียกว่าไงให้เป็นผลประโยชน์ของเราในอนาคตไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือว่าจะเอาไปซื้อของเอา point เนี่ยไปสามารถแลกของได้อีกทั้งที่จริงๆแล้วมันก็คือเราซื้อสินค้าในราคาเต็มก็ได้ถูกปะแต่จริงๆแล้วเราซื้อสินค้านั้นไปเราสามารถเอาไปซื้ออย่างอื่นต่อได้อีกถ้าเราสะสมไว้เป็นเวลานานนะครับผมทั้งหมดนี้นะครับก็คือ3 application นะครับที่ห้ามพลาดในสำหรับช่วงนี้สำหรับการเก็บตัว work from home เนี่ย work at home ช่วงนี้นะครับผมที่จะทำให้การ shopping ของคุณเนี่ยมันดีขึ้นมันมีประสิทธิภาพมากจากประสิทธิภาพแล้วยังมีประสิทธิผลอีกเพราะคุณจะได้รับทั้งเงินทอนเงินคืนสามารถผ่อนได้แม้กระทั่งไม่มีบัตรเครดิตถ้าชอบนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมและครั้งต่อไปเนี่ยผมจะเอาอะไรมาให้ทุกคนได้รู้จักกันหรือมีแอปอะไรดีๆหรือ gadget อะไรอยากให้ลองดูเนี่ยสามารถบอกผมได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันดีกว่าเนาะสำหรับช่วงนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับเก็บตัวอยู่บ้านดีที่สุดไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ไปเที่ยวเนาะก็มารีวิวพวกนี้ดีกว่าโอเคครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ฝากด้วยนะครับผม